กินหยังล่ะพ่อใหญ่เจ้า
ขนมปัง
ขนมปังฮองท้อง กาแฟ ได้เวลาค่ะพี่น้อง ตี 2 ครึ่ง ลุกขึ้น กินกาแฟไปกรีดยางค่ะ มันเหี่ย โอ้ย จะแม่นเหลี่ยมเนาะ ไฟก็ได้ มันก็สิเขียนแอวแบบนี้แหละค่ะ ย่างไปย่างไปก็สิป้องกันยุงมากัด เวลากรีดยาง ใส่มีดได้หรือบ่ กรีดตี 3 อยู่นี่ 5 โมง 5 โมงเช้า บ่ทันได้แล้วนี่ค่ะพี่น้อง สวนยางพื้นที่ 10 ไร่ กรีดสองคนกับพ่อใหญ่ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ เหลืออีกโสดหนึ่ง ค่ะ การผสมน้ำเปล่าใส่น้ำกรด น้ำกรดกับน้ำกรดชีวภาพค่ะ ใส่น้ำกรดแล้ว ส่วนอัตราส่วนผสมของพ่อใหญ่ลาวก็สิเอาน้ำใส่ถัง เทน้ำใส่ถังจั่งซั้นล่ะค่ะนี่ ประมาณ 9 ลิตร แต่ว่าอันนี้มันก็ถังละ 10 ลิตร นี่ไปใส่ 1 ขวด ต่อน้ำ 9 ลิตร ก็จะผสมไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก่อนสินำไปหยอดยาง นี่คือวิธีผสมน้ำกรดที่จะนำไปหยอดน้ำยางค่ะ ก็สิปิดฝาไว้ รอใช้มื้อถัดไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอากระติกที่ผสมไว้แต่มื้อวานมาใช้ แล้วผสมมื้อนี้ก็เอาไว้ถ้าใช้มื้ออื่น บาดพ่อใหญ่ลาวก็สิจัดการไปหยอดเด้อบาดนี้ คนน้ำยางเฮาก็คนให้มันเข้ากัน เวลาเฮาไปขาย ยางเฮาจั่งสิมีน้ำหนักดี มันบ่บวม มันบ่มีฟองอากาศ ยางเฮาก็แน่น น้ำหนักมันก็สิบ่หายไปไส ถ้ายางเฮามันแน่น เวลาเฮากวน เฮาก็กวนให้มันหมดฟองอากาศค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปกรีดยางเช้านี้ของยายแหววกับตาเทียบก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ